ซิกฟิลpsip ทำไมพระ ที่ Santi Asoke ไม่นับเป็นพระ ทำไมพระ ที่ Santi Asoke ไม่นับเป็นพระ
เออ
ทำไม มันก็มีเรื่องมีที่สิ่งที่มันได้ทำกันมานะ คำว่าพระคำนี้นี่นะ Santi Asoke ไม่เอา ฟังตรงนี้ชัดๆก่อน คำว่า Santi Asoke ไม่เอา คำว่าพระ มันนำหน้า เพราะฉะนั้นจึง ไม่นับว่าพระก็เราไม่เอามาเรียกเราไปเรียกว่าเราเป็นพระได้ไงทำไมไม่นับเป็นพระ ก็นับไม่ได้เพราะว่าเราไม่เอา เราไปเอาคำว่าสมณะ พระนี่ที่จริงนี่เป็นภาษาไทยที่บวชมาจากภาษาบาลี พระหรือวระเนี่ยภาษาบาลีพระหรือวระเนี่ย เรียกว่า มันก็แปลงบวชมาจากภาษาบาลี เดิมก็ภาษาบาลี มาเป็นภาษาไทยละ แทนคณะ แทนนำหน้าเป็นคำนำหน้า เป็นคำนำหน้า บุคคลที่เป็นนักบวช นักบวชในศาสนาพุทธ เถรสมาคมท่านก็เป็นนักบวชท่านก็เป็นศาสนาพุทธท่านก็ใช้คำว่าพระนำหน้าใช่ไหม พระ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  ทั้งนั้นเลย ทีนี้เราเป็นนานาสังวาสนะ ทางโน้นก็พยายามเลยนะนอกจากเป็นนานาสังวาสแล้วเขาเล่นเป็นกฎหมายเลยว่า ไม่ให้เรียกไม่ให้ใช้คำว่าพระ คำว่าภิกษุ คำว่า
นักบวช
นักบวช
นักบุญ
นักพรต
นักบุญ
นักอะไรอีก 4-5 คำในกฎหมายมีคำในกฎหมาย แม่เล่นเราหนักเล่นเราหนักไม่ให้เรียกเลย แล้วบอกอ้าวก็เราจะมาทำงานทางด้านธรรมะ ไม่ให้เรียกอย่างนั้นเราจะให้เรียกอะไรเราอ่ะ เขาก็เลือกคำนี้ไม่มีใน ในกฎหมาย คำอะไรสมณพราหมณ์ นะเต็มรูปเลยนะคำว่าสมณพราหมณ์เต็ม เดิมของพระพุทธเจ้าเลย คำว่าสมณพราหมณ์ผู้เจริญทั้งหลายเนี่ย นะ เต็มรูปเลยบอกคำนี้ไม่มีในกฎหมายอ้าวไม่มีเลยเอาคำนี้ก็แล้วกันเราก็เอามาเลย นะได้จึงได้คำว่าสมณะมาตั้งแต่บัดนั้นเพราะฉะนั้นทำไมพระที่ Santi Asoke Santi Asoke ก็คือหมายถึงพวกชาวอโศกเราทั้งหมด เขาไม่เรียกชาวอโศกเท่าไหร่เขาเรียกชาว Santi Asoke ก็หมายถึงชาวอโศกนั่นแหละทั้งหมด ที่ Santi Asoke ทำไมไม่นับเป็นพระก็ไม่นับด้วยเหตุประการชนี นะไม่นับก็นับเป็นสมณะ นะทับทราบไว้ด้วย นะเป็นคำนำหน้าเป็น article ของ ชื่อของเรา เช่นนายนางนางสาว อะไรพวกนี้ ส่วนผู้ที่มา เนก มาพัฒนามาเป็นผู้ที่ ผู้เป็นนักบวชแล้ว ก็ขอใช้หน่อยไม่ได้มาเรียกตัวเองแล้วนะสื่อแทนให้ฟังให้รู้กันเท่านั้นว่ามาเป็นนักบวชแล้วก็ ต้องใช้คำนำหน้าที่แทน ก็จึงได้คำว่าสมณพราหมณ์ ทีนี้เราเองเราเห็นว่าสมณพราหมณ์มันก็ยาวไปนิดนึงก็เลยเอาไว้แค่ สมณะกันแล้วกันเรียกกันย่อๆว่าสมณะ เป็นคำนำหน้า